สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มขี่จักรยานยนต์รับจ้างทำล็อตเตอรี่ ยี่สิบหก เล่มมูลค่ากว่า สองแสน หล่นหายวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายโกวิทแซนเหลมอายุ ห้าสิบสาม ปีนำหลักฐานเป็นภาพถ่ายจากกล้องวงจรปิดมาขอร้องให้สื่อช่วยตามหาหลังจากก่อนหน้าเมื่อช่วงเย็นวันที่ หก พฤษภาคม หกสิบสี่ ที่ผ่านมา ได้ทำสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกสิบสี่ หล่นหายจำนวน ยี่สิบหก เล่มมูลค่า สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทและเข้ามาแจ้งความไว้ก่อนหน้านี้แล้วนายโกวิทกล่าวว่าตนมีอาชีพรับจ้างส่งสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่ต้นทางจากยี่ปัวไปยังปลายทางซึ่งแล้วแต่ยี่ปัวจะระบุปลายทางให้ไปส่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม หกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบหกนาทีตนเองขับรถจักรยานยนต์พร้อมกับกล่องกระดาษสีน้ำตาลกว้างยาวประมาณ สามสิบคูณสี่สิบห้า เซนติเมตรภายในบรรจุสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกสิบสี่ ไว้จำนวน ยี่สิบหก เล่มโดยนำกล่องวางไว้ตรงกลางระหว่างขาทั้งสองข้าง หลังจากนั้นขับขี่รถออกจากศูนย์การค้าสลากไทยถนนสนามบินน้ำปลายทางไปส่งกล่องสลากขึ้นเครื่องบินที่สนามบินดอนเมืองส่งต่อไปยังจังหวัดอุบลราชธานีในระหว่างทางใช้ถนนติวานนท์เลี้ยวขวาเข้าซอยสามัคคีก่อนเลี้ยวซ้ายอีกครั้งเข้าสู่ถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ดจนกระทั่งขับขี่รถลงสะพานข้ามถนนแจ้งวัฒนะก็ได้จอดรถชิดขอบทางเพื่อโทรศัพท์จังหวะนั้นก็ไม่พบกล่องที่บรรจุสลากแล้วตนเองตกใจมากรีบขับขี่รถจักรยานยนต์ย้อนกลับมาเพื่อดูแต่ระหว่างทางรถจักรยานยนต์เกิดเสียคล้ายลูกสูบติดขับขี่ไปได้เพียงช้าๆจึงรีบโทรศัพท์ไปหาเพื่อนเพื่อให้สอบถามยี่ปัวว่าตนเองลืมนำสลากมาหรือไม่ปรากฏว่าทางยี่ปัวยืนยันว่าตนเองได้นำสลากใส่กล่องมาแล้วจึงตัดสินใจรีบให้เพื่อนนำรถจักรยานยนต์อีกคันมารับและออกตระเวนขับวนไปตามเส้นทางแต่ก็ไม่พบจึงได้เดินทางไปแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดโดยในวันนี้ได้ไปขอดูกล้องวงจรปิดของทางเทศบาลนครปากเกร็ดและพบว่าในระหว่างทางจากแยกประเสริฐอิสลามจนก่อนถึงสะพานข้ามถนนแจ้งวัฒนะระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรกล้องสองจุดสามารถบันทึกภาพได้ชัดเจนว่ากล่องสีน้ำตาลที่อยู่ระหว่างขาทั้งสองข้างของตนเองนั้นยังคงอยู่ซึ่งมารู้ตัวอีกครั้งว่าหล่นหายตอนข้ามสะพานข้ามถนนแจ้งวัฒนะมาแล้วในระหว่างจอดรถรับโทรศัพท์ซึ่งตนเองมั่นใจว่ากล่องที่บรรจุสลากกินแบ่งรัฐบาลจำนวน ยี่สิบหก เล่มนั้นน่าจะตกหล่นก่อนขึ้นสะพานหรือบนสะพานข้ามถนนแจ้งวัฒนะอย่างแน่นอนนายโกวิทยังกล่าวอีกว่า ตนเองจึงอยากให้สื่อช่วยกระจายข่าวตามหากล่องบรรจุสลากที่หล่นหายด้วยวอนใครที่เจอและพบเห็นช่วยติดต่อและส่งคืนที่สถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดเนื่องจากสลากทั้งหมดมีมูลค่า สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถ้าไม่เจอตนเองจะต้องรับใช้เป็นหนี้เป็นสินอีกซึ่งตนเองได้ค่าจ้างส่งครั้งละสามร้อยบาทเท่านั้นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ